ทุกข์เพิ่นบ่ว่าพี่น้องรวยเพิ่นจั่งว่าลูกหลาน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวบังโอน อนุอแนมแซมไซ วิถี อีสาน อีสานอัจฉริยะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมายามลั่นคือเก่าแหละครับ หามาใส่ไว้ สามสิบบั้ง จักสิเป็นจั่งใดสิหมานบ่หมานฝนก็บ่ตก น้ำก็ลดลงหลายจากสา ไร่นาตากล้าก็ แห้งแล้งแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่หมาน สิได้จักแต้ม เชิญเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามานับแต้มกันครับว่าได้จักแต้ม มาชมครับ หนึ่ง สอง ตายบ่ดิโอ้ย น่าตายเลย สาม สี่ อ่าโอ้ใส่ไว้รุ่นเลย ใส่ไว้รุ่นใส่ไว้รุ่น โอ้ เจ็ด ใส่ไว้รุ่นเลยวะ แปด ไอ้ตัวใส่สาสองสา แต่ว่าอัดลงเว้ยเก้า แต่ว่ามัน บ่เห็นมีหมองที่ว่ามันเขามันมีเท่าใดมันเข้าไป บ่เข้าก็คือหอมจะบังปอมาตัวนี้สองอันเด้สองตัว
มันก็ว่ามีสองตัว
มันหูแล้วเนาะ เดียงัด สามสิบสองหุ่น
สามสาม
สามตัว
มันก็หน่อย
สิบสองกับสามตัว เย็นไปหลุด สี่
เป็นไงอยู่
สามจังหวัดเขาบังเดียวแต่ว่าเขาสองตัว ตำรวจเสียตัว ห้าโอ้ สี่
ตัวหน่อยอยู่ห้องมีแต่ตัวสัน
อันใดยังสีสั้นเนาะมัน
มีแต่ตัวสันๆเนาะ
อืมเยียดสันทั้งนั้น หัวแหลมๆ ตัวเว็บเปียขึ้นปลด สิบหกทั้งลูกเอียนพันเอียน ตายหนึ่ง สรุปสรุปสรุป ครับมีจะแสงมากหมดนี่ ทั้งลูกเอียนพันเอียน เป็นสิบหกสิบเจ็ดตัว ตายตัวหนึ่ง บังมันหลุดมันดิ่งหลายมันก็ตกลงน้ำจม ผู้ลมบ่มี ครับก็ต้องขอขอบคุณอ่าท่านผู้ชมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ได้สิบเจ็ดแต้ม ตายไปหนึ่ง สำหรับมื้อแลงคงสิพาไปใส่กุ้ง ไปทดสอบเบิ่งใส่กุ้งนะครับเนาะ คันฝนมันบ่ตกเด้ <laughs> ก็บ่แน่ใจ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ให้กำลังใจช่องน้อยๆช่องน้องใหม่ช่องนี้นำ อ่าสำหรับมื้อนี้ ก็มีคำคมท้ายคลิปมาฝาก นะครับ คำคมท้ายคลิปมีว่า บ่มีคาถาบ่มีเวทมนต์มีแต่ความอดทนกับความพยายามครับ สำหรับมื้อนี้เบิดเวลาแล้ว ขอลาไปก่อนมื้อแลงพ้อกันใหม่สวัสดีครับ